อย่างมากนะครับที่ทุกท่านเดินทางมาจนถึงโรงเรียนบ้านซับใต้ของเรานะครับ แสดงว่าทุกท่านนะครับมาด้วยใจที่ จริงจังนะครับ อย่างที่เรียนบ้านซับใต้ก็ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เป็นอย่างสูงเลยนะครับไม่ว่านะครับเป็นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองนะครับ การเดินทางก็ค่อนข้างที่จะ ยากลำบากนะครับ
นะคะพี่ๆชาว barbqresort ของเราค่ะวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่พวกเราทุกคนมารวมตัวกันนะคะ ในกิจกรรมที่มีความหมายแล้วก็มีความสำคัญสำหรับโรงเรียนบ้านซับใต้เนาะอย่างที่คุณครูบอกไปนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเชื่อว่าทุกคนคงจะมีความสุขนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับน้องๆด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะอยู่กันเพื่อร่วมกันทำกิจกรรม CSR นะคะที่จะเป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบ แล้วก็การให้ในสังคมภายใต้โครงการหนึ่งมื้อรักปันฝันปันใจให้น้องยิ้มนั่นเองนะคะ กิจกรรมในวันนี้จะมี 2 ส่วนหลักๆ ที่เราจะทำร่วมกันนะคะ ส่วนแรกก็คือการทำอาหารให้กับน้องๆนักเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านซับใต้ เพื่อให้ทุกคนได้ทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างพลังใจในการเรียนรู้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือจะเป็นการปลูกผักสวนครัวนะคะ ซึ่งจะช่วยให้น้องๆนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัวที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เสริมสร้างทักษะการเกษตรที่มีประโยชน์ในอนาคตด้วยนะคะ รวมถึงบริษัททีม Success ของเรานะคะ โดยอาจารย์โทนี่ก็ได้ร่วมบริจาคพันธุ์แม่ไก่ไข่นะคะจำนวน 10 ตัวตามประสงค์ของทางโรงเรียนด้วยนะคะ เพื่อจะ
ก็ ค่ะทีม back office นะคะ แล้วก็ผู้จัดการร้าน barbqresort บริษัทเอ็มอาร์นะคะ มาทำกิจกรรมเพื่อให้น้องๆนะคะ มีความสุขก็ ดีใจนะคะที่ได้มาในวันนี้ค่ะ
คุณบีนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้น้องๆนะเดินมารับจากทางผู้ใหญ่ใจดีของเราเนาะ แล้วก็ ศึกษานะคะมามอบให้กับน้องๆอีก 11 ทุนด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทางคุณครูนะคะจัดเตรียม คุณครูจะเป็นตัวแทนรับดีไหมคะ หรือว่าจะเป็น มีเป็นน้องเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครู เรียกชื่อนะคะหญิงวริศราพิชาคงชื่นใจ เด็กชายชินกฤษ เพชรายุทธการนะคะ เป็นน้องชั้นป .3 มาเลยค่ะมาเลยค่ะลูกเดินมาเลยค่ะ
โอเค ขออีกรูปหนึ่งครับ3 2
แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นน้องชั้นป .5 นะคะ เด็กชายภูรินัทแหวนทองค่ะ แล้วก็พี่ป .6 นะคะ เด็กชายกิติกรบุญกร เด็กชายอาทิตย์เพ็งภูมินั่นเองนะคะ เข้ามาขนาดน้องๆหน่อยได้ไหมคะ จะได้เก็บภาพรวมกัน เด็กๆที่เหลือหันหน้ามาทางนี้ได้ไหมลูก
ไม้โอ้โห
มาพี่เอาน้องมาแล้วพี่ลองพื้นละลายแล้วลูก
ไปปลูกเขาบ้าง
ลองพื้นพี่ละลายแล้วลูก
เดี๋ยวต้องเจาะรูก่อน
โอ้ยทำตัวเหมือนไม่มีใครถ่าย มันบอกว่าต้องให้ไอโฟนเย็นลงก่อน
นี่น้องชูให้แล้วเร็วคุณป้ามา
เอาที่แบบยืนที่คุณหลุมก่อนลูก ตรงนี้ยังว่างอยู่นี่
นี่ creator ฝ่าย creator
อุ้ยน้องคนนั้นติดพินิจเลย
โบ๊ะโบ๊ะ
เทคนิคพี่จิมมี่ โหดมาก
ก็จบด็อกเตอร์การเกษตร
สุดยอด เออจิ้มอย่างนี้ง่ายกว่า
มีปางให้คุมด้วยนะครับ
ธรรมดา นี่ไงอาชีพเก่า อาชีพเก่า เดี๋ยวครบเลย
ตายหมดฝาไป
เฮ้ยมันเลงไป
ตายหมด เอาฝามา
ทำไมมันลวกๆพี่ เอาลงมาที่นี่จริงอย่าเป็นศัตรูกับพี่
ลงหมดเลย
ไม่อย่างนี้เลยไม่ดี
เฮ้ยวางไงวะเนี่ย
วางเลย วางนี่แหละ
คุณน้ำก่อนเปล่า
อย่าหดเยอะนะครับ เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวมันลอยไม่ใช่
อะไรคือหดนะคะ
อย่าหดหลายเดี๋ยวมันลอย
พี่ค่อยๆหดนะคะ เดี๋ยวมันจืน
อ้าว ปิดมิดเลย
ก็เหรอ
อะไรครับเดี๋ยวมันขึ้นมาเอง
นั่น
ไม่ใช่ดำนาแม่
จะลอยสิคะเดี๋ยวมันโงยลงนะคะ
มันห่วย
พีเตอร์มันจะขึ้นได้ไหม
เหรอ
คนกรุงเทพ
มันทักเสียเลยอ่ะ
เนี่ยอยู่สุพรรณแกทำแบบนี้เลยเออ
เดี๋ยวไม่ทำหรอก
เดี๋ยวกูตัดหญ้ากูจะเป็นลมแล้ว
ความดันกูขึ้นหมดเลย
ขึ้น
น้องโจม
เนี่ยผักเนี้ยมีบุญใช่ไหมพี่ต้อม
น้องโจมถงเฟียงให้หน่อย
เป็นผู้กำกับผู้กำกับ
ไม่ใช่ มันมีแค่ถุงเดียวเอง หนูปลูกแล้วไง
นั่น
พี่ก็ปิดดิ
หนาไปใช่ไหม
ดินไหนครับไอ้ตัวนี้มันดินปรุงครับคันอยู่แล้ว อันนี้ดินเราปรุงนี่ครับผมอร่อยมันเยอะ
ไปค่ะถึงเวลาที่เราจะต้องไปกินข้าวกันแล้วค่ะทุกคน ไม่มันไอ้นี่
อันนี้ปลูกผักหรือทำฟาร์มเห็ดเฟียงค่ะ
ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ของพี่ๆสาวปัดปานเล่นเกมกับน้องๆนะคะ
9 คน
ขอเชิญค่ะ เกมง่ายๆง่ายๆขอเชิญค่ะ
พี่ตั้ม
มาค่ะแล้วฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ก็เชิญ เกมแค่รอดห่วง ง่ายๆค่ะ เล่นได้ค่ะ อ๋อไม่แกว่งไม่แกว่งรอดเฉยๆขอเชิญ
เล่นได้ ถ้าเก่งไม่ได้
ยังไม่ครบยังไม่ครบเลยค่ะสองคนสามคนเลยค่ะ เราจะมีตัวอีกคนนึงครบยังพี่ก็สูงโอเค
เดี๋ยวพี่นิ้งนะ เนียนดูแล้วอยากดูอยาก ดูแล้วอยาก
น้องหาย น้องหายเลย น้องหาย อันนี้กลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มสอง หนึ่งอ่ะหนึ่งเดี๋ยวมา
พี่โอ้หนูถ่ายให้เอาไหมพี่นะพี่ออกมาเล่น
ได้
ยินดีด้วยพี่จ๋าค่ะ งั้นตามยายมาลูกขยายออกแบบนี้นะคะ จับมือขยายออกแบบนี้นะคะ
มาเร็ว
แต่ว่าให้แถวตรงนี้ไม่ครบนะคะ
ปล่อยมือแน่เลยใช่หรือเปล่า
ยังไงอ่ะที่เคยเห็นอยู่
ยากไปไหม
อย่างนี้เหรอ
แบบนี้ค่ะ ผ่านหัวหนูแล้วก็ผ่านตัวพี่
โอ้ผ่านตัวได้เหรอ
เอาไหนทำใหม่เนี่ยเอาพี่โอถ่าย
ครบแต่แขนไม่เท่ากันแขนไม่เท่ากันแขนไม่เท่ากัน มา เท่าแต่ไซส์ไม่เท่า
ดูฝั่งนี้ดิ ฝั่งนี้มีลูกมิกฝั่งนี้มีมิกเลยดิ แขนก็สั้น
ฝั่งนี้แบบว่าไม่ปล่อยมือคนจะเยอะกว่า มิกยืนก่อน
งั้นเดี๋ยวงั้นจับแน่นๆมา ห้ามปล่อยมือนะ
เขาเล่นแล้วอ่ะ
เขาชนะเรา
เราตัวใหญ่ เราต้องอันใหญ่แล้วตัวใหญ่
แล้วหนูก็ตอกไก่ เดี๋ยวขอใส่ข้างๆนะคะ ไปเอาซอสกับคุณครูนะซอสมะเขือเทศกับ
หยิบเลยลูก
ไม่
ช้อนอยู่ด้านในครับน้ำครับ
น้ำไหมคะ
ลงไป3 ฟีตแล้ว
โอ้โห นี่ขนาดวันแรกนะ
ใช่
เอาไก่เอาสปาเกตตี้รอบใครอยากได้เป็นไฟก็มาอีกรอบหนึงนะ
เอาซอสไหมครับเอาซอสไหม
เผ็ดนะเอาเผ็ดปะ
ใครจะเอาน้ำก่อน
<laughs>
เขียวไงนี่ เอาเข้ามาได้ เราจะกินเป็นไฟตอนนั้น
เอานักเก็ตมาเพิ่มได้นะ นักเก็ตเป็นไฟอร่อยมากครับเยอะมากเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะร้องเพลงนะครับขอบคุณพี่ๆเพราะว่าพี่ๆอุตส่าห์มาทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็มาเลี้ยงอาหารกลางวันพวกเราก็ทางโรงเรียนบ้านซับใต้ก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะครับ ก็ขอมอบเป็นบทเพลงสั้นๆนะครับ แต่ว่าออกมาจากใจของนักเรียนโรงเรียนเราทุกๆคนนะครับ อ่ะพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ว หนึ่งสองเริ่ม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ต่อมาเดี๋ยวเราจะ พิจารณาอาหารโดยวันนี้นะครับก็เป็น ทางพี่ๆนะครับเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นขอบคุณวันนี้ก็จะเป็นการขอบคุณนะครับพวกพี่ๆเหมือนเดิม ทีนี้พนมมือขึ้น
พนมมือเดี๋ยวเราจะพิจารณาอาหารพร้อมกันค่ะโฟกัสค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก หลากหลา เด็ก คนจน
มีอะไรบ้างคะลูก มีสปาเกตตี้ เฟรนช์ฟราย ไก่ทอดแล้วก็น้ำชาไข่มุกด้วยใช่ไหมคะขอบคุณ บริษัทเอ็มอาจำกัดบาร์บีคิวรีสอร์ท โอเค เชิญรับประทานได้ค่ะ
อ้าวชนแก้ว เย้ ขอบคุณพี่ๆทุกคน
นักเรียนอาหารยังไม่หมดเดี๋ยวเราสามารถเติมได้
เด็กชายจิมมี่กินอาหารว่างใช่ไหมเธอ
ไม่มีอาหารทานเหรอ
บ๊ายบาย
ไม่ ถ้าพูดถึง เริ่มมาหยดเริ่มแบบเย็นๆ